ครับ
ที่บอกว่าชีริกเนี่ยเราขอคนเป็นกับขอคนตายเป็นประเภทชีริกเดียวกันครับ
ขอคนเป็น
ที่อาจารย์ยกตัวอย่าง
คือคนละกรณี คนเป็นเนี่ยอามันเขายังอยู่ เนี่ยอามันยังอยู่ ใช่ปะ อย่างเราเนี่ยขอเอาเองก็ได้ขอเผื่อพี่น้องของเราโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดเมตตาพี่น้องของเรา อามันของเรายังอยู่แต่คนตายอ่ะอามันจบยังนบีบอกอิงกอตอิงกอตออามาลูงานเขาจบแล้ว แต่เราไม่ยอมให้จบ เราไปขอกับคนตายโอ๊กช่วยขอกับอัลลอฮ์ให้หน่อยและถ้าเราจะขอกับคนตายหรือขอให้คนตายช่วยคนตายที่ดีที่สุดใคร มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปสิไปมะดีนะห์ ไปยืนหน้ากุโบร์นบีกุนบีจ๋าจะโดนฟาดชนะมึง อ่า อ๋อรองจากนบีใครดีที่สุดอบูบักรอุมัรไม่ใช่โตกีที่นอนอยู่นี่นู่นคนดีที่สุดมีซอฮาบะห์ของนบีเยอะแยะในกุโบร์เมื่อกี้ เพราะงั้นขอคนตายอามันเขาจบแล้วเอาคนเป็นอามันจบยัง เราก็ดูโอ้อิหม่ามนี่เป็นคนดีเดี๋ยวอิหม่ามฉันจะไปมุกออิหม่ามขอดูอาให้ฉันด้วยนะให้เดินทางปลอดภัย อ่า โอ้โหอิหม่ามนี่คนดีอิหม่าม ช่วยขอต่ออัลลอฮ์ให้เมียฉันมันเปิดใจให้ฉันมีคนที่สองหน่อย โอ้ยอิหม่ามอิหม่ามบอกดูโอนี้กูก็เอาตัวไม่รอดว่ะ <laughs> เอออืม ว่างั้น ให้คนที่ดีคนซอและห์ที่มีชีวิตนะช่วยขอดูอาให้ได้ อ่าหรือเราขอกับอัลลอฮ์เองโดยเอาผลงานเป็นเลิศของเราเนี่ยเพื่อเป็นสื่อกลางในการ ขอกับอัลลอฮ์ ผลงานโดดเด่นของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เวลาเกิดวิกฤตในชีวิตเราจะได้เอาผลงานของเราเอาอามันซอเลห์ผลงานที่ดีของเราเพื่อวิงวอนขอขอต่ออัลลอฮ์มีบ้างไหม เอาแต่ละคนก็ไปตอบเอาเอง มีผลงานที่คิดว่าโอ้โหโดดเด่นที่ภูมิใจเลยเวลามีปัญหาประสบกับชีวิตโอ้อัลลอฮ์อืม จากการที่ฉันช่วยเหลือคนยากจนคนนั้นคนนั้นคนนั้นอ่าเอาไปผลงานโดดเด่นใช่ไหมอ่าสมมุติมีนะ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ฉันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเอาผลงานอามันซอเลห์ของเราเนี่ยวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ หรือให้คนที่ดีที่มีชีวิตขอให้ได้แต่ขอคนตายปิดประตูไม่ต้องมาพูดถึงโต๊ะกีแซ่หรอกให้นบีขอให้ก็ ไม่ได้ เราต้องขอให้เขา สำหรับคนตายไม่ใช่ขอเอาจากเขาต้องขอให้เขาอ้าว เห็นไหมทุกวันนี้ขอเอาจากนบีหรือขอให้นบี อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดใช่ไหมหรือดุอารับบังอาติมุฮัมมัดานิลวาซีละตะวัลฟาดีละ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดนำสถานะอันสูงส่งมาให้แก่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุเราขอให้นบีเราขอให้อบูบักรเราขอให้อุมัรขอให้นะไม่ใช่ขอเอาจากนบีขอเอาจากอบูบักรอุมัรไม่ใช่ เราขอให้เขาหรือบรรดาพี่น้องของเราที่ได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว อัลลอฮ์ก็สอนวัลลซีนะจาอูมินบะดิฮิมบรรดาผู้ซึ่งที่มาหลังจากเขาจะขอวิงวอนว่าไงร็อบบะนักฟิรลานาวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนะบิลอีมานโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษต่อเราและอภัยโทษให้กับพี่น้องของเราที่เขาได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ว่างั้นคนตายขอและถ้าเราจะขอกับโต๊ะกีแซใด รู้ไหมโต๊ะกีแซเขาจริงใจกับเราหรือ เพราะเราต่างหากที่รักเราสุดชีวิตเหมาะเราต่างหากเมื่อขอกับกุโบเปาะเหมาะเราไม่ดีกว่าเหรอ แล้วขอได้ไหม ไม่ได้ ศาสนาสอนให้ขอให้พ่อแม่เห็นไหม ร็อบบิกฟิรลีวะลิวาลิดัยยะวัรฮัมฮุมากะมาร็อบบะยานีซอกีรอขอให้ตัวเองและขออัลลอฮ์อภัยโทษให้กับพ่อแม่ของเรา ใช่ไหมขอให้ ตอนนี้เรามันผิดขั้วเราไปออกขอเอาจากคนตายมันก็หายนะสิ อืม